รองเท้าส้นสูง สาม นิ้วที่สวยและก็ใส่สบายที่สุดในตอนนี้นะครับ Parette Pairs JODIE นะครับ รุ่นฮอตขายดีนะฮะ หัวแหลมรัดส้นนะครับ ผ้านิดเนื้อนุ่มใส่แล้วดูขาเรียวนะครับ หรูดูแพง แบบ Quiet Luxury นะครับ ใส่ match ได้ทุกลุคจะทำงานไปเที่ยวหรือว่าออกงานก็สวยจบในคู่เดียวครับท่านครับ น้ำหนักเบาเดินสบายระบายอากาศได้ดียืดหยุ่นเปลี่ยนไซส์ได้ เจ็ด วันนะครับสามสีสวย basic ใช้ใส่ง่ายทุกสุด ทุกลุคนะครับ สีเบจหวานละมุนสีน้ำตาลหรูแพงสีดำเรียบโก้ใส่ได้ทุกวันนะครับ ไซส์ตั้งแต่ สามสิบห้าถึงสี่สิบเอ็ด ครับ หน้าเท้าแคบลดหนึ่งไซส์สินค้าพร้อมส่งครับผม รีบจัดก่อนของหมดนะครับท่านครับ ใหม่รองเท้าส้นสูง สาม นิ้วผ้านิดสวยแพงสไตล์ Quiet Luxury นะครับจาก Parette Pairs รุ่น JODIE นะครับ ใส่สวยเดินสบายน้ำหนักเบาพร้อมส่งครับ เปลี่ยนไซส์ได้ เจ็ด วันนะครับ สาวๆที่กำลังมองหารองเท้าส้นสูงที่ใส่ได้ทุกโอกาสนะครับ ต้องไม่พลาดคู่นี้เลยนะครับ JODIE รุ่นฮิตจาก Parette Pairs รองเท้าส้นสูง สาม นิ้ว ทรงหัวแหลมรัดส้นผ้านิดเนื้อนุ่มใส่ระบายอากาศได้ดีดีไซน์หรูเรียบง่าย match ได้กับทุกลุคนะครับ คุณสมบัติพิเศษก็คือน้ำหนักเบาเดินสบายทั้งวัน ผ้านิดยืดหยุ่นระบายอากาศดีนะครับ ส้นทรงกรวยสูง สาม นิ้วครับ เสริมลุคบุคลิกให้สง่างาม ดีไซน์หัวเปิดนะครับ เพิ่มความเก๋ทันสมัยครับ สวมใส่ได้ทุกโอกาสไม่ว่าจะไปทำงานไปเที่ยวคาเฟ่หรือว่าออกงานก็เป๊ะนะครับ แนะนำเรื่องไซส์นิดหนึ่งนะครับ หน้าเท้าปกติค่อนข้างกว้างให้ใส่ไซส์ปกติ ถ้าหน้าเท้าแคบหรือผอมให้ลดหนึ่งไซส์จากปกตินะครับ มีให้เลือกสามสีสวยหรูนะครับ ใส่ง่ายทุกวันนะครับ มีสีเบจสวยหวานสไตล์ลูกคุณนะครับ สีน้ำตาลสวยหรูแบบ Quiet Luxury แล้วก็สีดำเป็นสี basic เรียบโก้ใส่ได้ทุกวันทุกโอกาส ขนาดไซส์ก็ สามสิบห้าถึงสี่สิบเอ็ด ครับท่านครับ มีของให้เลือกแล้วก็พร้อมส่ง ใส่ไม่พอดีเปลี่ยนไซส์ได้ภายใน เจ็ด วันครับท่านครับ match ได้หมดไม่ว่าจะเป็นชุดกระโปรงกางเกงผ้าหรือกางเกงยีน หรือลุคเก๋แพงแบบ Effortless ก็สวยจบในคู่เดียวครับผม คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้ว